สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานระบบเรียนรู้ด้านไซเบอร์ของทางสกมช โดยผู้สนใจสามารถเข้ามาได้ที่ play.moc.or.th เพื่อสมัครและเข้าใช้งาน โดยในแพลตฟอร์ม MOOC ประกอบไปด้วยเนื้อหาที่น่าสนใจทั้งหมด 5 ส่วน เริ่มต้นตั้งแต่ Basic Cyberseurity การทดสอบเจาะระบบ Penetration Test รวมไปถึง SOC Security Operation Center และโจทย์เกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัย CII 7 ด้าน รวมไปถึงโจทย์พิเศษในส่วนของ Legacy MOOC ประกอบไปด้วยหลักสูตรระดับผู้เชี่ยวชาญและระดับพื้นฐาน เราลองมาดูในเรื่องของ Basic Cyberseurity ตัวโจทย์ออกแบบมาให้สามารถที่จะทำการเรียนรู้พร้อมทั้งตอบคำถามได้ไปในตัว โดยหลังจากเข้ามาในส่วนของตัวเนื้อหา จะประกอบไปด้วยข้อมูลที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้เพื่อผ่าน challenge นั้นๆ ในส่วนแถบล่างจะประกอบไปด้วยคำถามที่เกี่ยวกับเนื้อหาใน challenge นั้นๆ โดยผู้ใช้งานสามารถที่จะกดดู hint เพื่อต้องการคำใบ้สำหรับการผ่านโจทย์ได้ หรือสามารถกด Solution เพื่อแสดงวิธีการผ่านโจทย์แบบ 100% หลังจากนั้นทำการตอบ ก็จะได้ข้อความว่า you have completed this session เป็นการเสร็จสิ้นการเรียนรู้ในหมวดนี้ครับ